เลื่อนนะนี่คือชื่อลูกเล่นใหม่นะครับ อีกหนึ่งลูกเล่นที่ผมเจอมา เวลาเราใช้ 3 นิ้วปัดขึ้นปัดลงด้วยการใช้งาน Google TalkBack นะครับเนี่ย
ระดับเสียงการช่วยการดำเนินการ
ปึ๊บ
ระดับเสียงเลื่อน
ก็จะมีฟีเจอร์นี้เพิ่มเข้ามา ซึ่งเราจะต้องไปนำเขาออกมาไว้ในตัวควบคุมการอ่านก่อนนะครับ ชื่อว่า
ความเร็วเลื่อน
เนี่ยเลื่อนนะครับผม โดยฟีเจอร์นี้อย่างเช่นผม 3 นิ้วปัดขึ้นปัดลงจนเจอ
ความเร็วเลื่อน
เลื่อน แล้วผมอยู่หน้า home หน้าที่ 1 นะครับ ผม 1 นิ้วปัดขึ้นปุ๊บ
หน้าจอหลัก2จาก4
ก็ TalkBack ก็จะนำพาไปยังหน้าที่2ถ้าผม
Facebook
1 นิ้วปัดลง
หน้าจอหลัก1จาก4 Line
TalkBack ก็จะนำในส่วนของตัวหน้ากลับมาหน้าที่1แล้วถ้าเราไปอยู่ในการตั้งค่าเนี่ย มันก็จะเป็นการเหมือนกับเรา scroll หน้าไปยังหน้าถัดไปหน้าถัดไปทำให้เราเลื่อนไปยังการตั้งค่าอื่นๆ ได้เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ ซึ่งผมลองนำไปใช้กับTikTok แล้วก็น่าสนใจทำให้เราใช้งานได้สนุกมากขึ้น แต่ว่าเบื้องต้นถ้าใคร ผมตอนนี้ผมเป็น TalkBack 15.0 แล้วนะครับ ที่ผมเพิ่งมาเจอตรงนี้เลยไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้จะมีมาหรือเปล่า ดังนั้น ตอนนี้ผมใช้ตัวทดสอบอยู่ ถ้าเขาตัวเต็มออกมาอาจจะไปลองเล่นพร้อมกัน หรือใครไปดูที่ TalkBack 14 ว่ามีไหมด้วยนะครับ เอาเป็นว่า ถ้าใครได้ใช้งาน TalkBack 15 ตัวทดสอบ หรืออีกไม่นานจะได้ใช้ตัวเต็มเนี่ย แล้ว ลองมาใช้ฟีเจอร์นี้ดูก็ได้ครับ เริ่มต้นครับ เปิดเมนู TalkBack ขึ้นมาก่อน 1 นิ้วลงเลี้ยวขวา หรือ 1 นิ้วขึ้นเลี้ยวขวา หรือ 3 นิ้วแตะ 1 ครั้งบนหน้าจอปุ๊บ 3 นิ้วแตะ 1 ครั้ง
เมนู TalkBack
เปิดเมนู TalkBack ขึ้นมาแล้ว 1 นิ้วปัดขวา หรือ 1 นิ้วปัดซ้ายหา
คำสั่งเสียง การตั้งค่า TalkBack
การตั้งค่า TalkBack ให้เจอนะครับ ผมปัดมาเร็วหน่อยนะครับ ปัดขวามาจนเจอการตั้งค่า TalkBack แล้ว 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งเข้าไปปั๊บ
การตั้งค่า TalkBack
เมื่อเข้ามาในการตั้งค่า TalkBack นะครับ ให้ 1 นิ้วปัดขวามา ผมขออนุญาตไปเร็วหน่อย
การตั้งค่าการอ่านออกเสียงข้อความจุด3จากการพูดรายละเอียดจุด 4จากเสียงและการสั่งจุด5จาก20การควบคุมส่วนหัวจุด6จาก21
1 นิ้วปัดขวามา เรามาที่หัวข้อนี้ครับ การควบคุมแล้วปัดขวามาอีก
ปรับแต่งโฟกัสจุด7จาก 21ปรับแต่งท่าทางสัมผัสจุด8จาก 21ปรับแต่งเมนูจุด9จาก21
ปัดขวามาอีกครับ ปัดขวาอีกครับ ปรับแต่งเมนูนะครับ เราจะมาปรับแต่งเมนูกัน 1 นิ้วแตะ2ครั้ง เพราะเราจะมาเพิ่มเลื่อนไว้ในตัวควบคุมการอ่านกันครับ 1 นิ้วแตะ2ครั้งที่ปรับแต่งเมนู
ปรับแต่งเมนู
แล้วคราวนี้ปัดขวามาครับ
นำทางขึ้นปุ่ม
ขวามาครับ
ปรับแต่งเมนู TalkBack หากต้องการใช้เมนู TalkBack
ปัดขวาอีกครับ
ปรับแต่งตัวควบคุมการอ่านหากต้องการใช้ตัวควบคุมการอ่านให้ใช้3นิ้วปัดไปทางซ้ายหรือขวาหรือจะใช้3นิ้วปัดขึ้นหรือลงก็ได้เช่นกันจุด2จาก2
นี่ครับ เราจะมาปรับแต่งตัวควบคุมการอ่านกันครับ 1 นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปนะครับ
ปรับแต่งตัวควบคุมการอ่าน
พอตรงนี้เราจะมาเพิ่มกันครับ โดยเพื่อนๆต้องปัดขวาไปเรื่อยๆเลยครับ เมนูนี้จะอยู่ด้านล่างมากๆเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตไปที่
ระดับเสียงเลื่อน
3 นิ้วปัดขึ้นปัดลงหาเลื่อนก่อน แล้วผมจะขออนุญาตไปที่ล่างๆหน่อยนะ ล่างๆหน่อยนะล่างๆหน่อย
แสดงรายการที่ 16ถึง23
คือ
จาก 23
รายการเนี่ยอยู่รายการที่20กว่าเลยครับเพื่อนๆ1นิ้วปัดขวามาเรื่อยๆก็ได้ครับของเพื่อนๆเนี่ย
การลดเสียงลดระดับ10ซ่อนหน้าจอ
นะครับ
ฟีเจอร์พิเศษ ส่วนหัวจุด 19 จาก 23
เราจะมาที่หัวข้อฟีเจอร์พิเศษนะครับคุณปัดขวามาเรื่อยๆจนเจอฟีเจอร์พิเศษแล้วเราก็ปัดขวาต่อ
ซ่อนหน้าจอ ซ่อนจอแสดงผลเพื่อไม่ให้ผู้อื่นมองเห็นหน้าจอของการลดเสียง
ซ่อนหน้าจอ ปัดขวาครับ
ลดระดับเสียงอื่นๆที่กำลังเล่นอยู่เมื่อ TalkBack เลื่อน
ปัดขวาครับ
เลื่อนไปข้างหน้า หรือข้างหลัง เลือกไว้ ช่องทำเครื่องหมายจุด22
นี่ครับ
จาก 23
ตัวที่22จาก23เลยของผมเลื่อนนะครับฟีเจอร์นี้เลื่อนไปข้างหน้าหรือเลื่อนกลับไปข้างหลังนะครับ ของคุณจะไม่ได้เลือกอยู่แบบเนี้ย
ยังไม่เลือก
เนี่ยไม่ได้เลือกเนี่ย
การเลื่อน เลื่อนไปข้างหน้า หรือข้างหลัง ยังไม่เลือก ช่องทำเครื่องหมายจุด22 จาก 23
ให้1นิ้วแตะ2ครั้งให้เลื่อนเลือกอยู่นะครับ
เลือกไว้
เนี่ยครับเลือกไว้นะครับหรือเลือกอยู่เลือกไว้แล้วกัน คราวนี้เราโฮมออกมาครับ
Pixel Launcher
แล้วเวลาจะใช้งานนะครับก็3นิ้วปัดขึ้น
ระดับเสียงการช่วยเหลือพิเศษ
หรือ3นิ้วปัดลง
เลื่อน
เนี่ยจนเจอ
ระดับเสียงการดำเนินการระดับเสียง
นี่ครับ
เลื่อน
เลื่อนนะครับพอเจอเลื่อนแล้ว1นิ้วปัดขึ้นจะเป็นไปยังหน้าถัดไป
หน้าจอหลัก2จาก4
1นิ้วปัดขึ้น
หน้าจอหลัก3จาก4 ทาบ2 ริด
นะครับ1 นิ้วปัดลง
หน้าจอหลัก2จาก 4ทาบ
1นิ้วปัดลง
หน้าจอหลัก1จาก4ไลน์
อย่างเงี้ยแล้วถ้าคุณอยู่ในการตั้งค่าก็ใกล้เคียงกันนะครับก็คือเหมือนกับไปเลื่อนไปยังหน้าถัดไปนะเดี๋ยวเราลองเข้าไปที
ก่ล้องการตั้งค่า
การตั้งค่านะครับ
หน้าจอหลัก1จาก4การตั้งค่า
การตั้งค่าเนี่ยถ้าผม1นิ้วปัดขึ้น
เครือข่ายและอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตมือถือ Wi-Fi Hotspot อยู่ในรายการ
1 นิ้วปัดขึ้น
Wallpaper และรูปแบบสีไอคอนตามพิมพ์ตารางกริดสำหรับแอป
เนี่ยครับ เนี่ยเราก็จะไปเลื่อนเหมือนเลื่อนหน้า scroll หน้าขึ้นไปได้นะครับ
ความเป็นส่วนตัว
เนี่ยครับ1นิ้วปัดลงก็จะ
ความปลอดภัยลอกหน้าจอหาอุปกรณ์ของฉันความปลอดภัยของแอป
ดึงกลั บไปที่หน้าด้านบนที่ผ่านมา
การแสดงผลทีมมืดขนาดตัวอักษรความสว่าง
โอเคประมาณนี้นะ แต่ ที่ผมสนใจเกี่ยวกับตัว
Pixel Launcher
TalkBack ในเวอร์ชันนี้ ซึ่งผมพบพอดีเครื่องผมเป็น15แล้วนะผมเลยยังไม่ได้ลองว่าเอ๊ะใน14เลื่อนมันมีมาหรือยังเพื่อนๆลองเข้าไปดูแต่ถ้ายังไม่มีมาก็ต้องรอ15เนาะ ผมไปลองกับแอปพลิเคชัน TikTok แล้วกันที่น่าสนใจเนี่ยตอนนี้ให้3นิ้วปัดขึ้นปัดลง
ระดับเสียงการดำเนินการ
อยู่จนอยู่ที่
อักขระการดำระดับเสียงเลื่อน
เลื่อน เนี่ยครับเลื่อนหรือเดี๋ยวอยู่ใน TikTok แล้วค่อยหาเลื่อนดูก็ได้คราวนี้พอผม2นิ้วปัดขึ้น
คำแนะนำเกี่ยวกับแอปรายชื่อแอป
เพื่อเข้ารวมแอปทั้งหมดแล้วก็หาแอป TikTok TikTok
Google เล่นแสดง Lazada
TikTok TikTok TikTok
ซีนดี้
TikTok นะครับ
Playbook Read for the Tab 2 Read TikTok
ก็อย่าลืม
Tab 2 Read
แอปพลิเคชัน Tap to Read หรือ Tap 2 Read นะครับก็มีความรู้ข่าวสารจาก เรื่องราวเรื่อง IT ของบริการหมอคอมอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็ยังมีหนังสือเสียง AD และอื่นๆเยอะแยะมากมายเลย บริการหมอคอมก็อยู่ในตรงนี้เป็นความรู้สื่อส่วนหนึ่งนะครับที่ให้บริการคุณได้ก็อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราสามารถสมัครสมาชิกได้นะครับโดยการโทรมาที่ 2463835 แล้วต่อ 310 ในวันและเวลาทำการนะครับ ส่วนบริการหมอคอมก็เปิดให้โทรมาสอบถามได้ผ่านสายด่วนนะครับ กดหมายเลข 1414 เมนูหลักกดเข้ามาปุ๊บได้ยินเสียงต้อนรับปุ๊บกด 9 เลยครับ เขาจะบอกติดต่อหมอคอม แล้วเราก็กด 1 สนทนากับผมได้จันทร์ถึงศุกร์ 10 โมงเช้าถึงเที่ยงนะครับ จันทร์ถึงศุกร์หมายความว่าจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เลยนะ แล้วก็ 10 โมงเช้าถึงเที่ยงเท่านั้นนะครับ ก็สอบถามเรื่องราวต่างๆได้ ส่วนบริการอื่นๆ ก็ใช้ได้ทั้งหลากหลายบริการทั้งวิทยุโทรทัศน์ เสียงบรรยายภาพนะหนังสือเสียงต่างๆ มีให้บริการอย่างเต็มที่กันเลยครับ โอเค ผมขออนุญาตลองที่แอป
ทิกทัก
TikTok นะครับอ่ะ1นิ้วแตะ2ครั้งเปิด TikTok ขออนุญาตถ้าเป็นคลิปใครขออภัยด้วยนะครับ
มารู้ตัวทีหลังว่าเป็นเพิ่งจะมารู้ว่าเขาเป็นนอก
เป็นตาฮักหลายที่สุดของใจก็คือ
พอเข้ามาแล้วนะครับ เราอยู่ที่ตัวควบคุมการอ่านแบบเลื่อนก็1นิ้วปัดขึ้น
ถ้าเพื่อฮัก
เนี่ยก็ปัดขึ้นก็เปลี่ยนเลย
เวลาที่เรารู้สึกแย่ๆในชีวิตนะคะ
1 นิ้วปัดขึ้นก็เปลี่ยนเลย
สมมติ
เอ้าเมื่อกี้คุ้นๆนะใครเอ่ยเนี่ย
วิดีโอ
เวลาที่เรารู้สึกแย่ๆในชีวิตนะคะ สมมติเราตื่นมาแล้วเรามีความรู้สึกว่าทำไมมันแย่จังเลยไม่อยากตื่นเลยเนี่ย มีคนแนะนำมาค่ะว่า
ครับ
ให้ลองมองหาสิ่งดีๆค่ะที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา เชื่อเถอะค่ะว่าไม่ว่าเราจะเจอเรื่องแย่ๆเรื่องร้ายแค่ไหนก็ตามเนี่ย ในสิ่งนั้นนะคะมันจะมีด้านดีให้เรามองเห็นอยู่เสมอ ลองดูนะคะถ้าไม่มองข้ามมันเราก็จะมองเห็นค่ะ
เยี่ยมเลยนะครับ
จริงๆมีเรื่องเล่าจากประสบการณ์หลายเรื่องมากเลยนะคะแต่ว่า วันนี้อยากจะเล่าเรื่องหนึ่งก่อน
อ่ะถ้าเราต้องการเปลี่ยนคลิปเราก็1นิ้วปัดขึ้น1นิ้วปัดขึ้น
นะคะ
อ้าวทำไมคลิปนี้เงียบเลย โอ้
Lazada Play Google com ไม่อยู่ในเพจเจอ
โอ้ โอ้ยเข้า Lazada เลยอ่ะประมาณนี้แล้วกัน
Pixel Launcher หน้าจอหลัก1จาก4
คือมันทำให้เราใช้ TikTok ง่ายขึ้นนะครับคือเราจะต้อง3นิ้วปัดขึ้น
ระดับ10การดำเนินการ
มาอยู่ที่
อักขระคำอักขระการดำระดับเสียงการเลื่อน
อยู่ไหนเนี่ย เลื่อนนะครับเลื่อนพอเราอยู่ที่เลื่อนเนี่ยแล้วเวลาเราอยู่ใน TikTok เนี่ยเรา1นิ้วปัดขึ้นได้เลยเขาก็จะเปลี่ยนคลิปไปคลิปต่อไปถ้าเราอยาก ดูฟังหรือดูคลิปก่อนหน้าก็1นิ้วปัดลงได้เลยแต่บางครั้งถ้ามันไม่ไปอย่าลืม1นิ้วแตะตรงกลางหน้าจอแล้วก็1นิ้วปัดขึ้นเปลี่ยนคลิป1นิ้วปัดลงย้อนกลับคลิปนะครับก็ เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เจอแล้วนำมาประยุกต์ใช้งานกับ TikTok นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้ลองนำไปใช้งานกันดูก็มาฝากกันกับบริการหมอคอม1414 Plus นะครับหวังว่า เพื่อนๆจะเห็นว่ามีประโยชน์ลองนำไปใช้งานกันดูนะครับประยุกต์ใช้กับในส่วนของหลายๆที่กันได้ที่มีการให้เราต้องเขี่ยเพื่อเลื่อนเปลี่ยนหน้ากันได้นะครับวันนี้ผมสีโชคบริการหมอคอม1414 Plus ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม